สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตาม เรื่องของการกินไข่ทั้งไข่แดงและไข่ขาวกันหน่อยค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามประโยชน์ต่อสุขภาพของไข่ขาวที่คุณเองอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเคล็ดลับในการกินไข่แดง เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพมาฝากด้วย นอกเหนือจากนี้ในช่วงคนทันโรคค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อที่จะหาวิธีการในการป้องกันตนเอง ให้อยู่ห่างไกลจากโรคร้ายที่ว่านี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดที่น่าสนใจในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 115421627 7 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ 0782147995
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
พ่อหนุ่ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นลูกค้าสลากออมสินพิเศษ 1 ปีวันนี้ ลุ้นรับทองคำแท่ง 10 กิโลกรัม ฝากตั้งแต่ 18 พฤษภาคม ถึง 15 กรกฎาคม 2567 ออกรางวัลวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ และยังได้ลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาท รวม 12 เดือน พิเศษสุดเพิ่มรางวัลที่ 2 เป็น 1 ล้านบาท เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เรื่องดีๆทั่วไทยพบกับดีดี้อันธิยา ที่จะพาไปชมอาชีพสุดปังทำแล้วรวย ชี้เป้าของดีของเด็ด เรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะได้เวลาชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะเอาใจคนรักอาหารเหนือ จัดเต็มสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมทั่วไทย รวมสุดยอดคนดีต้นแบบเพื่อสังคม พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้ารวบรวมเรื่องราวดีๆระดับคุณภาพทั่วไทยมาฝากกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการกินไข่ค่ะ ในไข่หนึ่งฟองเนี่ยจะมีทั้งไข่ขาวและมีทั้งไข่แดง คนปกติธรรมดาส่วนใหญ่ทั่วๆไปอะค่ะ มักจะกินทั้งไข่ขาวและไข่แดงแต่สำหรับคนบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่รักสุขภาพนะคะ มักจะเลือกกินเฉพาะเพียงแค่ไข่ขาวแล้วตัดไข่แดงทิ้งไป ดังนั้นในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกดูข้อมูลรายละเอียดแบบแยกส่วนเลยนะคะ ว่าไข่ขาวกับไข่แดงมีประโยชน์แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพราะ ถ้าเกิดว่าเลือกกินไข่ขาวเนี่ยเราก็จะเสียดายไข่แดงใช่ไหมคะในขณะเดียวกันหลายๆคนก็กลัวในการกินไข่แดงก็เลยทิ้งไข่แดงไปเลยอันนั้นก็น่าเสียดายเป็นอย่างมากวันนี้ก็จะมีรายละเอียดมาฝากกันเลยนะคะถึงประโยชน์ของไข่ขาวที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนในขณะเดียวกันเนี่ยเคล็ดลับในการกินไข่แดงกินอย่างไรไม่ให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วการกินไข่ขาวและไข่แดงเหมาะกับใครบ้างลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันค่ะ
ไข่มีสารอาหารและคุณประโยชน์มากมายสำหรับทุกวัย นอกจากนี้ก็มีราคาที่ถูกกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับโปรตีนประเภทอื่นๆ ไข่ไก่ 1 ฟองมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 50 กรัม จะให้พลังงาน 80 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 7 กรัม ถือได้ว่าเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดี เนื่องจากมีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบถ้วน และสารอาหารในไข่ไก่ก็มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโต บำรุงสมอง เสริมสร้างความจำ บำรุงสายตา สร้างภูมิคุ้มกัน และเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวค่ะ การกินไข่ให้เหมาะสมในแต่ละวัย สามารถที่จะยึดหลักง่ายๆตามนี้ เด็กทารกตั้งแต่อายุ 6 เดือน ให้เริ่มที่ไข่แดงต้มสุกครึ่งฟองถึง 1 ฟองผสมกับข้าวบด ในครั้งแรกควรให้ปริมาณน้อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ เด็กอายุ 7-12 เดือน ให้กินไข่ต้มสุกวันละครึ่งหรือ 1 ฟอง เด็กวัยก่อนเรียน 1-5 ปี เด็กวัยเรียน หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร กลุ่มวัยทำงาน และผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี สามารถกินไข่ได้เฉลี่ยวันละ 1 ฟอง ผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ไม่ควรจะกินเกิน 3 ฟองต่อสัปดาห์ หรือกินตามคำแนะนำของแพทย์ ผู้ป่วยโรคอื่นๆ สามารถกินไข่ได้วันละ 1 ฟอง หรือตามแพทย์สั่ง โดยต้องดูแลการบริโภคอาหารอย่างอื่นร่วมด้วย และเลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เช่น เนื้อหมู เนื้อวัวติดมัน เบคอน หนังไก่ ครีม เนย ชีส และที่สำคัญต้องบริโภคอาหารให้หลากหลาย ถูกสัดส่วนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยค่ะ ข้อมูลจากกลุ่มวิจัยเศรษฐกิจการปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าปี 2563 มีอัตราการบริโภคไข่ไก่ของคนไทย เฉลี่ยเพียงแค่ 223 ฟองต่อคนต่อปี ซึ่งต่ำกว่าประเทศอื่นอย่างจีนที่เขามีการบริโภค 399 ฟองต่อคนต่อปี ญี่ปุ่น 345 ฟองต่อคนต่อปี และมาเลเซีย 314 ฟองต่อคนต่อปีเพื่อส่งเสริมการบริโภคไข่ไก่และพัฒนาโภชนาการให้เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย กรมอนามัยจึงได้ดำเนินการโครงการรณรงค์ในการบริโภคไข่ไก่ในวัยเรียน โดยร่วมมือกันกับหน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษาทุกแห่ง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ กรมการค้าภายใน กรมปศุสัตว์ และคณะทำงานโครงการรณรงค์บริโภคไข่ไก่ 300 ฟอง ภายใต้คณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์ หรือเอ็กบอร์ด และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวม 22 หน่วยงาน เพื่อส่งเสริมภาวะโภชนาการของเด็กนักเรียน โดยการบริโภคไข่ไก่ตามมาตรฐานอาหารกลางวันโรงเรียนไทย ผ่านทางโครงการอาหารกลางวันของสถานศึกษาทุกสังกัด รณรงค์การบริโภคไข่ไก่ เพื่อให้เป็นไปตามคำแนะนำของกรมอนามัย สร้างความตระหนักและการรับรู้ในกลุ่มเด็กนักเรียน ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป เพื่อเพิ่มอัตราการบริโภคไข่ไก่ของคนไทยในภาพรวม ตามเป้าหมายปี 2566 ให้ได้จำนวน 300 ฟองต่อคนต่อปีค่ะ ไข่ขนาดใหญ่ 1 ฟอง จะมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น 13 ชนิด รวมถึงโปรตีนคุณภาพสูงทั้งหมด 70 แคลอรี่ การวิจัยทางโภชนาการชี้ให้เห็นเลยนะคะ ว่าไข่มีบทบาทในการควบคุมน้ำหนัก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การตั้งครรภ์ที่มีคุณภาพ การทำงานของสมอง สุขภาพของดวงตา และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งไข่ลวก ไข่คน ไข่ตุ๋น รวมไปถึงไข่ที่ต้มสุกทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีต่อร่างกาย แต่เราก็ควรต้องกินให้ถูกจึงจะได้ประโยชน์จากไข่อย่างเต็มที่ค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงกัญจนีธนแพทย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์ โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทระบุค่ะ ว่าไข่มีสารอาหาร 2 ชนิดที่สำคัญสำหรับสุขภาพสมอง ประกอบไปด้วยโคลีนและลูทีน โคลีนจะมีบทบาทในการพัฒนาสมองของทารกในช่วงแรกของการตั้งครรภ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ในสมองที่ใช้สำหรับเป็นหน่วยความจำและสำหรับเรียนรู้ ในขณะเดียวกันลูทีนก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของดวงตา และมีบทบาทต่อการรับรู้ด้วยเช่นเดียวกัน ไข่อาจจะมีปริมาณคอเลสเตอรอลค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบต่อระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายค่ะ ไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย รวมไปถึงวิตามิน A วิตามิน B และวิตามิน B12 วิตามิน D ไอโอดีน โฟเลต โอเมก้า 3 อีกทั้งไข่ยังมีราคาไม่แพงหาซื้อได้ง่าย และวิธีที่ดีที่สุดในการกินไข่ก็คือการต้มการรับประทานไข่วันละ 1-3 ฟอง มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง แต่ว่าจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งกลุ่มคนที่ต้องระวังในการบริโภคไข่เป็นพิเศษ และควรจะบริโภคไข่ 3-4 ฟองต่อสัปดาห์ หรือบริโภคแค่ไข่ขาวเท่านั้น ได้แก่ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยไขมันในเลือด ไข่มีประโยชน์แต่ก็ควรต้องเลือกกินให้ถูก โดยเฉพาะกรรมวิธีในการประกอบอาหาร ที่ควรต้องหลีกเลี่ยงการทอดด้วยน้ำมัน เพราะอาจทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงได้ แทนที่จะได้ประโยชน์กลับกลายเป็นการเกิดโทษจากการบริโภคไข่แทน ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการกินไข่ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะ คืออย่าเพิ่งกินไข่หลังจากเป็นแผล หรือเพิ่งผ่าตัด เพราะจะทำให้เป็นแผลเป็นหรือเป็นแผลนูน ไม่เรียบ เนียน สวย และยิ่งไปกว่านั้นหลายคนก็เตือนว่ากินไข่แล้วแผลจะเป็นหนองอีกด้วย ความเชื่อเหล่านี้เป็นความจริงหรือไม่ วันนี้เราก็มีคำตอบนะคะ ไข่คือโปรตีน และโปรตีนจะมีหน้าที่ช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอในร่างกาย อีกทั้งยังช่วยสร้างเนื้อเยื่อ และเป็นส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดง ที่จะนำพาเอาออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราเป็นแผล เนื้อเยื่อของผิวหนังถูกทำลาย เราก็จำเป็นต้องกินโปรตีนเพื่อเสริมสร้างเนื้อเยื่อให้กลับมาฟื้นฟูเร็วๆ เพราะฉะนั้นความเชื่อเรื่องเป็นแผลห้ามกินไข่ จึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะ การกินไข่ไม่ได้ทำให้เป็นแผลเป็นแผลนูน หรือเป็นหนองแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่ายังจะช่วยทำให้แผลหายได้เร็วยิ่งขึ้นอีกต่างหาก ส่วนสาเหตุที่ทำให้เป็นแผลนูนนั้น ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน แต่ก็มีการสันนิษฐานกันนะคะว่าอาจจะเป็นแผลที่เกิดในตำแหน่งที่ผิวหนังมีความตึงมากๆ บริเวณข้อต่ออย่างหัวเข่า ข้อศอก หัวไหล่ หรือกลางหน้าอก นอกจากนี้ยังมีแผลเป็นนูนอีกประเภทหนึ่งที่โตเกินขอบเขตของแผลเดิมไปมาก ซึ่งเราเรียกกันว่าแผลเป็นคีลอยด์ที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่มีสีผิวเข้ม เกิดในตำแหน่งหัวไหล่ ติ่งหู กลางหน้าอก หรืออาจเป็นกรรมพันธุ์จากพ่อแม่ค่ะ หากกังวลว่าจะเป็นแผลเป็น ควรขอคำแนะนำจากแพทย์ที่ทำการรักษานะคะ นอกจากจะทานไข่ได้แล้ว ยังควรต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ตามปกติ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้ครบทุกด้านด้วย แต่สามารถเน้นไปที่โปรตีน อย่างไข่ นม ถั่ว และผักผลไม้ เพื่อให้แผลหายเร็วๆได้เช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกกันไว้อะค่ะว่าสำหรับใครที่มีสุขภาพดีเนี่ยสามารถกินได้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงทุกๆวันวันละ1ฟองเลย อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำไว้ว่าก็ต้องคอยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลจากอาหารประเภทอื่นๆเอาไว้ด้วยนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในช่วงคนทันโรคค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 115421627 7 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ 0782147995
พ่อหนุ่มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นลูกค้าสลากออมสินพิเศษ 1 ปีวันนี้ลุ้นรับทองคำแท่ง 10 กิโลกรัมฝากตั้งแต่ 18 พฤษภาคม ถึง 15 กรกฎาคม 2567 ออกรางวัลวันที่ 16 กรกฎาคมนี้และยังได้ลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาทรวม 12 เดือนพิเศษสุดเพิ่มรางวัลที่ 2 เป็น 1 ล้านบาทเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้านทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส.
ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
เราจะทดสอบการออกแบบของคุณ
จะเป็นโต๊ะตัวแรกที่ทำขึ้นมาใช่ไหมคะ
มันเป็นดีไซน์ที่เรียบง่ายซับซ้อนในตอนทำ
เริ่มได้เลย
ให้มาเริ่มกันดีกว่า
การต่อสู้เพื่อช่วงชิงความเป็นสุดยอดฝีมือ
โอ้พระเจ้า
ร่วมลุ้นและเชียร์พวกเขา
พระเจ้า
อย่ามาดูฉันเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรให้ดูหรอก
ไม่มีการวัดไม่มีกลเม็ดใดๆเป็นแค่ช่างไม้ไวกิ้ง
ช่างไม้ประจำสัปดาห์ของเราก็คือ
ช่างไม้ฝีมือทองทุกวันอังคาร 21:30 น.ทาง True Excite True Visions ช่อง 118 และ 340 รับชมครบทุกตอนได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน True Visions Now
True Vision Now Plus แพ็คเดียวจบ ครบทุกความมัน อินทุกความฟิน ซีรีส์เด่น กีฬาดังจากต่างประเทศ เพียง 249 บาท สมัครและดูได้แล้ววันนี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีจะพัฒนาก้าวล้ำไปมากนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามาดูในหลักของความเป็นจริงเนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวล้ำแต่หลายครั้งหลายหนก็ไม่ทันเหมือนกันกับโรคภัยไข้เจ็บที่มีการแพร่ระบาดอยู่เป็นระยะระยะ ดังนั้นการเรียนรู้ทำความรู้จักและเข้าใจโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราเองจะได้รู้เท่าทันถึงการป้องกันและวิธีการปฏิบัติตัวให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เหล่านั้น วันนี้คนทันโรคจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคอะไร ลองมาติดตามไปด้วยกันค่ะ
ในการรักษาโรคมะเร็งของแพทย์แผนจีนนะครับ จะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการรักษาของแผนปัจจุบันได้เกือบทุกช่วงตอนนะครับ โดยตั้งแต่เมื่อเราพบว่าเราเป็นโรคมะเร็งแล้วเนี่ย ในการที่จะเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดคีโมฉายแสงเนี่ยเราก็สามารถที่จะมารักษา ด้วยแพทย์แผนจีนเพื่อจะฟื้นฟูร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงให้มากที่สุดเพื่อจะเตรียมตัวที่จะไปทำการรักษาด้วยวิธีการทางแผนปัจจุบันได้นะครับโดยการรักษาของแผนจีนเนี่ยวิธีหลักที่สุดก็คือวิธีการใช้ยาสมุนไพรจีนเข้าไปมีส่วนร่วมในการปรับสมดุลร่างกายแล้วก็ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ในช่วงที่ เราทำการผ่าตัดอย่างนี้เราผ่าตัดเสร็จไปแล้วเนี่ยร่างกายเราต้องมีการทรุดโทรมลงในแผนจีนเรียกว่าจะทำให้เกิดการเสียพลังชีพและเลือดออกไปนะฮะแล้วก็อาจจะทำให้มีภาวะเกิดเลือดคั่งสะสมในร่างกาย หลังการผ่าตัดตรงนี้เนี่ยยาจีนก็มีส่วนที่จะไปช่วยลด ภาวะเลือดคั่งสะสมในร่างกายแล้วก็ช่วยเสริมพลังชีและเลือดในร่างกายที่สูญเสียไปในช่วงผ่าตัดเนี่ยให้ฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้เร็วเพราะว่ายิ่งฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้เร็วโอกาสที่จะ ร่างกายจะอ่อนเพลียลงเนี่ยมันก็จะสั้นนะช่วงที่อ่อนเพลียก็จะสั้นนะ ในช่วงที่ทำการคีโมนะฮะช่วงคีโมเนี่ย อาการพวกคลื่นไส้อาเจียนหรือเบื่ออาหารเนี่ยในยาจีนก็มีส่วนที่จะไปช่วยในการลดอาการเหล่านี้ลงได้หรือแม้กระทั่งในภาวะที่ไขกระดูกถูกกดการทำงานจากยาคีโมนะครับซึ่งจะทำให้พวกค่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดเหล่านี้เนี่ยต่ำลง โดยภาวะพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหนักมากๆเนี่ยจะทำให้ไม่สามารถให้ยาคีโมได้จนครบคอร์สที่ทางแผนปัจจุบันกำหนดได้นะครับตรงจุดนี้เนี่ยยาจีนเนี่ยมีส่วนที่จะไปช่วยกระตุ้นไขกระดูกให้สามารถสร้างเลือดขึ้นมาได้มากเพียงพอที่จะสามารถรับยาเคมีบำบัดได้ครบตามคอร์สที่แผนปัจจุบันกำหนดได้นะครับส่วนเรื่องฉายแสงนะฮะเรื่องฉายแสงเนี่ย ในการฉายแสงในแต่ละบริเวณเนี่ยอาจจะมีการอักเสบขึ้นตามบริเวณต่างๆนะตรงนี้ยาสมุนไพรจีนก็มีส่วนในการลดอาการอักเสบให้น้อยที่สุดลงไปได้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการฉายแสงบริเวณช่วงลำคอขึ้นไปนะครับอาจจะทำให้มีภาวะ ปากแห้งคอแห้งจากการที่ต่อมน้ำลายถูกกดถูกทำลายนะครับซึ่งจะมีผลทำให้คนไข้เนี่ยปากแห้งคอแห้งแล้วก็กลืนลำบากตรงนี้เนี่ยยาสมุนไพรจีนเนี่ยมีส่วนในการไปช่วยลด อาการนี้ลงได้หรือ จะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำลายแล้วก็ช่วยให้สามารถที่จะกลืนอาหาร ได้ง่ายยิ่งขึ้นได้เร็วกว่าเดิมนะฮะ ถ้าเพิ่งตรวจพบมะเร็งนะฮะแนะนำว่าให้รักษาด้วยการใช้แพทย์แผนจีนควบคู่กับแผนปัจจุบันไปได้เลยนะครับ ในช่วงที่เพิ่งตรวจพบเนี่ยเราสามารถที่จะไปขอคำปรึกษากับคุณหมอทางแผนปัจจุบันเพื่อวางแผนการรักษาได้เลยนะครับแล้วระหว่างที่เราจะเตรียมตัวเข้าไปรับการรักษาด้วยผ่าตัดคีโมฉายแสงเนี่ยก็มาดูแลร่างกายบำรุงร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมร่างกายเนี่ยในการที่จะไป รับการรักษาของแผนปัจจุบันกับทางแพทย์แผนจีนด้วยได้ นะครับ แล้วก็ถ้าในระหว่างที่ เราอยู่ในช่วงเฝ้าระวังนะฮะเพราะว่าหลังการรักษาของแผนปัจจุบันแล้วเนี่ยจะมีช่วงเฝ้าระวังอีกหลายปีนะฮะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะให้ยาสมุนไพรจีนเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับให้แข็งแรง เพราะว่าในแพทย์แผนจีนเนี่ยมีคำพูดคำหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า เจิ้งชี่ฉุนเน่ยเสียผู้เขอกันถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงดีนะครับ พวกปัจจัยก่อโรคต่างๆหรือโรคต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาก้ำกลายชีวิตเราได้นะครับดังนั้นเนี่ยในแพทย์แผนจีนจึงเชื่อว่าการที่เราภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนี่ย โรคต่างๆรวมถึงโรคมะเร็งด้วยเนี่ยก็จะยากที่จะกลับมาหรือเข้ามาทำอะไรร่างกายเราได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ใน ยาจีนเนี่ยก็จะมียาที่มีฤทธิ์ในการที่จะต่อต้านเซลล์มะเร็งนะครับซึ่งมีงานวิจัยที่ประเทศจีนทำเอาไว้เนี่ยรองรับอยู่นะครับก็สามารถให้ควบคู่ไปด้วยได้นะครับซึ่งเป็นการช่วยลดผลข้างเคียงลด โอกาสที่ ตัวโรคมะเร็งจะกลับมาได้อีกแรงหนึ่ง ในผู้ที่ ตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับ สิ่งสำคัญอย่างแรกเลยก็คือสตินะฮะคือหลายๆคนเนี่ยเมื่อตรวจเจอว่าเป็นโรคมะเร็งก็จะสูญเสียกำลังใจนะครับคิดว่าชีวิตนี้เนี่ยจะต้องจบลงแล้วแน่ๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษามะเร็งในปัจจุบันก้าวหน้าไปมากนะครับสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ นะครับในหลายๆรายนะครับแล้วก็ การอดอาหารไม่แนะนำนะครับเราสามารถที่จะทานอาหารได้เหมือนคนทั่วไปแต่แค่เลี่ยงอาหารที่อาจจะเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายที่เรารู้กันอยู่แล้วเช่นอาหารพวกทอดอาหารพวกปิ้งย่างหรือพวกเนื้อแปรรูปต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ให้เลี่ยงไว้นะครับส่วนอาหารอื่นๆเราสามารถทานได้เหมือนคนปกติทั่วไปไม่จำเป็นต้องอดอาหารนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายก็สามารถทำได้เหมือนคนทั่วไปนะครับไม่จำเป็นจะต้อง มีข้อห้ามอะไรเป็นพิเศษ แนะนำว่าให้รักษาควบคู่กับแผนปัจจุบันไปได้เลยนะครับไม่ จำเป็นจะต้องลังเลอะไรนะฮะ ในการรักษาของแผนจีนเนี่ยสามารถมีส่วนเข้าไปช่วยในทุกๆระยะในการรักษาของแผนปัจจุบันได้แต่แนะนำว่าการรักษาเนี่ยควรจะอยู่ในการดูแลของหมอแพทย์แผนจีนซึ่งมีใบประกอบโรคศิลป์ถูกต้องนะครับอย่าไปใช้ยาที่คนญาติส่งต่อมาทางไลน์หรือทาง ช่องทางโซเชียลต่างๆที่เราหาเองโดยที่ไม่ผ่านแพทย์อันนี้จะมีความอันตรายเพราะว่า ไม่ว่ายาอะไรก็แล้วแต่นะฮะรวมถึงยาสมุนไพรด้วยแล้วเนี่ย ควรจะอยู่ในมือของแพทย์ที่ เข้าใจในการใช้ยาสมุนไพรนั้นๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ใช้ยานั้นในระยะเวลาที่นานเกินไปหรือว่าโอเวอร์โดสมากจนเกินไปซึ่งจะก่อให้เกิดพิษกับร่างกายคนไข้ได้นะครับ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบนี้ได้ใหม่ กับรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ